ตั้งแต่วันนี้ไป น้าก็จะทำหน้าที่เป็นแม่ของหนูนะ
ผมมีแม่คนเดียวครับ ถ้าพ่อจะพาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้าน คนคนนั้นต้องเป็นแม่ผมคนเดียวครับ
เดี๋ยวจะไปไหน เล่นของเล่นแล้วทำไมไม่เก็บ
ไม่เก็บ
จะเก็บไม่เก็บ
ไม่เก็บ
ถ้าไม่เก็บต้องโดนทำโทษนะ รู้จักชมพู่น้อยไปซะแล้ว
อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
เป็นไรคะพี่โบ๊ทน่าเครียดจัง มีอะไรบอกชมได้นะไหนๆเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอ่ะ
ขอบใจชมมากนะ ที่เข้าใจพี่แล้วยอมคบกับพี่ทั้งๆที่รู้ว่าพี่มีลูกแล้วอ่ะ
เราพี่โบ๊ทมีอะไรไม่สบายใจเหรอคะ
พี่อยากแค่จะพาชมไปรู้จักกับลูกชายพี่อ่ะแต่พี่รู้สึกว่า พี่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะรับได้หรือเปล่าน่ะ
อืมชมเข้าใจนะพี่โบ๊ทเขาคงรักแม่มากอ่ะ แต่จากที่พี่โบ๊ทเล่าให้ฟังบ่อยๆเนี่ยเขาก็เป็นเด็กที่เก่งนะเขาโตพอที่จะเข้าใจอะไรบางอย่างได้นะ ชมมั่นใจว่าชมจะเป็นแม่ที่ดีให้เขาได้
ขอบใจชมมากนะ ไปงั้นเราไปรู้จักลูกชายพี่กัน
ไปค่ะ
สิงโต
อ้าวพ่อ สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ลูก
ก็กวาดบ้านสิครับ
สิงโต
อ้าวพ่อ ใครอะครับ
สิงโตมาหาพ่อหน่อยลูก ชมนั่งก่อน
ค่ะพี่โบ๊ท
มีอะไรเหรอครับพ่อ
สิงโต ตั้งแต่วันนี้ไป น้าเขาจะทำหน้าที่เป็นแม่ของหนูนะ สวัสดีแม่เขาสิลูก
สวัสดีครับนะ
เอ้าทำไมเรียกน้าล่ะลูก
ผมมีแม่คนเดียวครับ ถ้าพ่อจะพาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้าน คนคนนั้นต้องเป็นแม่ผมคนเดียวครับ
แต่ แม่หนูเขาจากไปไม่มีวันกลับมาแล้วนะลูก
ผมไม่สน ผมมีแม่คนเดียว
สิงโต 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 สิงโตลงมานี่
พี่โบ๊ทใจเย็นก่อน ใจเย็นนะคะพี่โบ๊ทให้เวลาสิงโตเขาปรับตัวหน่อย
ขอบใจนะชม ทำไมหนูไม่ยอมเรียกเขาว่าแม่ลูก
ทานขนมก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ นี่สิงโตลองกินดูสิลูกเจ้านี้อร่อยนะ
มาเร็วมากินกันเร็ว
แม่ชมก็ซื้อมาเองเลย สิงโต ต่อไปเนี้ย แม่ชมเขาจะมาดูแลเรื่องอาหารการกินของเราแล้วนะ แม่ชมเขาทำกับข้าวเก่งมากเลยนะ
สิงโตลองกินหน่อยสิลูก เจ้าเนี้ยเขาอร่อยมากเลยนะ
ผมไม่กิน ผมไม่ชอบกินขนม
อ้าวสิงโตแต่หนูชอบกินขนมปังเนยสดไม่ใช่เหรอ
ผมไม่กิน ผมไม่ชอบกินขนม ผมขอตัวนะ
โต
ใจเย็นก่อนค่ะพี่โบ๊ท
สิงโต
ใจเย็นก่อนนะคะพี่โบ๊ทเดี๋ยวถ้าเขาหิวอ่ะเขาก็ลงมาเองนะ
มีอะไรสิงโตนัดเรามาเนี่ย
เครียดอ่ะ ก็พ่อเราดิ พาแม่ใหม่เข้าบ้าน
แล้วมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ นายมีแม่ใหม่ ชีวิตนายก็จะได้สมบูรณ์ไง มีพ่อแล้วก็มีแม่
โอ้ย นายไม่เข้าใจหรอก พอพ่อฉันมีแม่ใหม่ เขาก็จะไม่สนใจฉันไง แล้วก็เลี้ยงฉันแบบทิ้งทิ้งขว้างๆสุดท้าย ฉันก็จะกลายเป็นคนเกเร และยิ่งมีเพื่อนเกเรอีกด้วย
เฮ้ย ฉันไม่ได้เป็นเด็กเกเรนะ เอาน่าเพื่อน การที่พ่อนายมีแม่ใหม่ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่นายคิดนะ นายรักพ่อนายไหม
อืม
แล้วนายไม่อยากเห็นพ่อมีความสุขเหรอ
อ้าวชม อยู่กันได้นะสองแม่ลูกเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะ สิงโต อย่าซนกับแม่เขานะลูก
ไม่ใช่แม่ผม
พี่โบ๊ทไปทำงานเลยค่ะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทางนี้ชมดูแลเอง
งั้นผมไปก่อนนะ
ค่ะ
เดินเบื่อแล้ว ไปดีกว่า
สิงโตจะไปไหน เล่นเสร็จแล้วเก็บก่อนสิ
ไม่เก็บ ผมมีหน้าที่เล่นอย่างเดียว
เดี๋ยวจะไปไหน เล่นของเล่นแล้วทำไมไม่เก็บ
ไม่เก็บ
จะเก็บไม่เก็บ
ไม่เก็บ
ถ้าไม่เก็บต้องโดนทำโทษนะ
ไม่เก็บ
รู้จักชมพู่น้อยไปซะแล้ว
เอ้าพ่อมาแล้ว พ่อครับ พ่อมาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ สิงโตหนูไปโดนอะไรมาเนี่ย
เออ ไม่มีอะไรครับผมแค่เล่นโซนนิดหน่อยครับ ไปไปพ่อเดี๋ยวผมเอากระเป๋าไปเก็บให้
ทำไมเหมือนรอยโดนตีเลย
สิงโตทำแบบนี้ทำไมรู้ไหมมันสกปรกอะเนี่ย
พ่อครับ พ่อ น้าเขาจะตีผมอ่ะผมแค่ทำข้าวหกนิดเดียวเองน้าเขาจะตีผมแล้วพ่อ
นี่ ชมจะทำอะไรลูกผมอะถึงขนาดต้องลงไม้ลงมือกันเชียวเหรอ ไม่ต้องกลัวลูกชมแน่ใจนะว่าพร้อมจะดูแลลูกผมอะ
พี่โบ๊ทฟังชมก่อน ชมไม่ได้จะตีนะคะ
ชมแน่ใจนะว่าไม่ได้จะตีลูกผม
ชมแน่ใจค่ะว่าชมไม่ได้จะตีสิงโตแต่พี่รู้ไหมคะระหว่างที่พี่ไม่อยู่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ทำเป็นกวาดบ้านเก่งนักอะ
ทำไมทำอย่างนี้สิงโต
อ้าวก็พ่อบอกว่าน้าเก่งมากไม่ใช่เหรอ ไหนจะกวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าว เก่งนะก็ทำไปสิ จะทำโทษเหรอ จะทำโทษเหรอ โอ๊ย
สิงโตหนูไปโดนอะไรมาเนี่ย
เออ ไม่มีอะไรครับผมแค่เล่นโซนนิดหน่อยครับ
สิงโตได้เวลาทานข้าวแล้วลูก เฮ้ย โตทำไมเสื้อผ้าอย่างเงี้ยลูก สิงโต ทำไมหนูทำแบบนี้ สิงโตทำแบบนี้ทำไมรู้ไหมมันสกปรกอะเนี่ย
พ่อครับ
จริงเหรอสิงโต
ก็ ผมอยากรู้ว่านาเขาจะเก่งเท่าแม่ผมหรือเปล่า
สิงโต จริงอย่างที่น้าชมเขาพูดใช่ไหมลูกบอกพ่อมาสิ อย่าโกหกพ่อนะ โตจำได้ไหมก่อนที่แม่จะจากเราไปอ่ะ แม่เขาบอกว่าให้หนูเป็นเด็กดีหนูจำได้ไหม
จำได้ครับ
ถ้าแม่เขารู้ว่าหนูโกหก แม่เขาคงเสียใจมากนะลูก พ่อจะเชื่อทุกอย่างที่หนูพูดนะ โตบอกพ่อได้ไหมว่าที่น้าชมเขาพูด มันไม่เป็นความจริง
จริงอย่างที่น้าชมพูดครับ ผมแค่คิดถึงแม่ไม่อยากให้ใครมาแทนที่แม่ครับ
โธ่สิงโต พ่อรักหนูนะ พ่อทำหน้าที่ของพ่อได้ แต่พ่อคงทำหน้าที่แม่ให้หนูไม่ได้นะชมเขามาช่วยดูแลเรานะลูกเราต้องช่วยกันนะ โตทำงานบ้านคนเดียวโตเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับ
น้าเขาก็เหนื่อยเราต้องช่วยกันนะลูก
ครับ
นายรักพ่อนายไหม
อืม
แล้วนายไม่อยากเห็นพ่อมีความสุขเหรอ
ไปขอโทษน้าเขานะลูกไป
ครับพ่อ ขอโทษนะครับ แม่
ไม่เป็นไรนะสิงโต เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ น้าเนี่ยจะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดเลยนะ
ครับ